จากกรณีที่ท่านอ้นวัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ต่อมาวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสิบหก ทวิตเตอร์ แอดวาสนนน่วมเปิดเผยว่าในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เวลา สองนาฬิกา ท่านอ้นวัชรเรศ วิวัชรวงศ์และท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์จะเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาที่ประเทศไทยได้ระยะหนึ่ง ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และล่าสุด ท่านอ้น นั้นก็ได้อัปเดตโพสต์ภาพวันหยุดที่ประเทศไอซ์แลนด์ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น โดยท่านอ้น นั้นได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วันหยุดในไอซ์แลนด์ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตามแสงเหนือร็อกแอท่าน กลับไทยเร็วๆเร็วๆค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะท่านชาย